อู้ One Day with Tamron 20-40 มิลลิเมตรครับ วันนี้ตลอด vlog ครับผมว่าผมจะใช้ตัวของเลนส์ Tamron 20-40 มิลลิเมตรที่ f 2.8 ตลอดช่วงเนี่ยถ่ายให้ทุกคนที่สนใจดูนะครับว่าตัวเลนส์ตัวนี้ประสิทธิภาพ performance มันเนี่ยเวลาที่เอาออกมาถ่ายจริง ๆ แบบนี้เนี่ยมันทำได้ยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวมีเปรียบเทียบกับตัวของ 17-28 มิลลิเมตรที่ f 2.8 ด้วยครับว่ามิติภาพของตอนที่เป็นช่วง17 กับ 20 เนี่ยเผื่อใครลังเลลังเลอยู่เนี่ยอาจจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันว่ามิติภาพของตัว 20-40 กับตัวของ 17-28 เนี่ยมันแตกต่างยังไงกันบ้างครับ สำหรับเลนส์ Tamron 20-40 มิลลิเมตร f 2.8 ตลอดช่วงตัวนี้นะครับถือว่ามีขนาดไม่ได้ใหญ่อะไรครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมเห็นในรูปบนหน้าเว็บเนี่ยนึกว่าจะขนาดใหญ่กว่านี้ซะอีกนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยเวลาที่เราใช้งานนะครับตัวของการบิดซูมเนี่ยจะทำให้หน้าเลนส์เนี่ยยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยตอนที่ใช้ถ่าย Vlog เนี่ยหมุนนิดเดียวครับปุ๊บจาก 20 ไป 40 แล้วหมุนกลับมาจาก 40 มา 20 เนี่ยตรงนี้ถือว่าทำได้รวดเร็วมากครับน้ำหนักเลนส์ถือว่าค่อนข้างเบาทีเดียวนะครับ เมื่อคิดว่าเป็นเลนส์ซูมระยะ normal ที่ f 2.8 ตลอดช่วงครับ ผมเทียบน้ำหนักเลนส์ที่ใช้ถ่าย Vlog ยอดนิยมมาให้ดูนะครับ ว่าตัวของ Tamron 20-40 mm ที่ f 2.8 ตลอดช่วงเนี่ยเอาจริงเนี่ยถ้าดูจากตารางที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ เทียบกันดูเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มีน้ำหนักเบาเป็นที่ 2 รองจากตัวของเลนส์ซูม Sony 16-35 f4 นะครับตรงนี้เนี่ยซึ่งถ้านับในตัวของที่เป็น 2.8 ด้วยกันตรงนี้เนี่ยถือว่าตัวเลนส์ Tamron 20-40 mm ที่ f 2.8 ตัวนี้มีน้ำหนักเบาที่สุดแล้วครับ
ได้ใช้งานตัวของเลนส์ Tamron 20-40 เนี่ยมาหลายวันแล้วครับ ก็เอาจริงเป็นเลนส์ที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์เพียงพอเหลือเฟือมากในการใช้ถ่าย Vlog ลักษณะนี้ ตอนนี้ผมใช้ที่ระยะอยู่ที่ 20เดี๋ยวผมลองบิดให้ดูนะครับว่าเวลาเราบิดมาที่ 40 เนี่ย มันประมาณนี้ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะเราจะคุ้นเคยว่าถ้าสมมติว่าเป็นเลนส์ประมาณนี้เอาไว้ใช้ถ่าย Vlog เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับระยะ 16-35 แบบนั้นใช่ไหมแต่คือของ 16-35 เนี่ย f 2.8 มันจะเป็นตัวที่มันมีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักเยอะแบบนั้นนะตอนผมลังเลลังเลว่าจะซื้อผมก็เลยไปเลือกตัวของ 17-28 แล้วก็พอตัวนี้ออกมา คิดเลยนะ คิดเลยว่า ถ้าผมยังไม่ได้ซื้อตัวของ Tamron 17-28 อ่ะแล้วต้องเลือกระหว่างตัวของ 17-28 กับตัวของตัวเนี้ย 20-40 เนี่ย จะเลือกตัวไหนเพราะว่าตัวเนี้ย พอใช้งานมาหลายวันเนี่ยเราก็ชอบในแง่ว่าเฮ้ยระยะปลายที่มันเกิน40เกิน 35 เนี่ยแล้วมันไปที่ 40 เนี่ยมันก็มาใช้งานกึ่งๆ เหมือนกับอีกนิดนึงมันก็จะแบบเกือบๆ50แล้วมันก็เอามาสามารถใช้งานได้นะโหตรงนี้ลังเลมากครับตอนที่แบบถ้าสมมติว่ายังไม่ได้มีสักเลนเลยนะ
ซึ่งการใช้เลนส์ตัวนี้ถ่ายรูปสำหรับสาย Vlog นะครับที่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้พกเลนส์ไปเปลี่ยนเนี่ยการมีเลนส์ที่สามารถถ่ายได้ทั้งวิดีโอและภาพนิ่ง ตั้งแต่มุมมองกว้างไปถึงระยะที่ประมาณ 40มิลลิเมตรเนี่ยที่เป็นระยะที่แบบพอเราพูดถึงไปเนี่ยเฮ้ยระยะ 40 เนี่ยเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยอาจจะรู้สึกว่าแปลกไปสักหน่อย แต่คือตัวของระยะ 40มิลลิเมตรเนี่ยโหมิติภาพมันดูแตกต่างจากตัวของ 35มิลลิเมตรอยู่ประมาณนึงเลยนะ พอผมได้ใช้งานเนี่ยตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะใกล้เคียงกันกับตัวของระยะ 35 แต่คือพอเอามาถ่ายจริงเนี่ยมิติภาพที่ 40มิลลิเมตรเนี่ยมันก็สวยแบบของมันนะ มีความใกล้เคียงกับตัวของระยะที่ 50มิลลิเมตรแต่คือจะกว้างออกมาอีกนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยตัวเฟรมภาพก็จะสวยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตอนเอามาใช้ถ่ายวิวเมืองถือว่าตอบโจทย์มากทีเดียวครับสำหรับคนที่เป็นสาย City Vlog นะครับ โอเคว่าความกว้างของตัวระยะเลนส์เนี่ยมันสู้ตัวของ 16-35 f 2.8 ไม่ได้ แต่ก็แลกกันมาครับว่าตัวน้ำหนักของเลนส์ Tamron 20-40 mm ที่ f 2.8 เนี่ยเบากว่าตัวของ 16-35 f 2.8 เยอะทีเดียวครับ
ถามว่าตัวเลนส์ระยะ 20 เนี่ย เวลาที่ใช้ Vlog นะครับ ถ้าจะ Vlog 2 คนเนี่ย มันอยู่ในเฟรมได้ไหม มันอึดอัดไหมกับระยะ 20 นะครับ ให้ภาพเป็นคำตอบอย่างเห็นกันเนี่ยว่า ก็สามารถทำได้นะผมเดินย่อๆก่อนปุ๊บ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  ให้ความสูงเท่าๆกัน เนี่ยมันสามารถทำได้ครับที่ระยะ 20 นะครับ หรือแบบจังหวะที่แบบเราจะหมุนซูม แล้วก็คุยกับ ข้างๆเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับ หมุนบิดไปกลับไปที่ระยะ 20 เนี่ยเราก็จะได้ความกว้างประมาณนี้ตอนที่ใช้เดินถือถ่าย Vlog 2 คนแบบนี้ครับ สำหรับเลนส์ตัวของ Tamron 20-40 นะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยเผื่อใครนึกไม่ออกนะครับว่าเวลาที่เราใช้ที่ระยะ 40มิลลิเมตรเนี่ยภาพมันออกมาเป็นไง ตอนนี้เราอยู่ที่ระยะ 40มิลลิเมตรนะครับ เวลาที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยเรื่องความเบลอหลังอะไรพวกนี้ลองดูครับ ผมอยู่ห่างกับตัวกล้องอยู่พอสมควรนะนี่อยู่ประมาณสัก 2 ช่วงแขนผมได้ครับ ถ้าผมเข้าไปใกล้กว่านี้อย่างนี้ครับเราจะเห็นเรื่องความเบลอหลังเนี่ยที่มันเบลอที่แบบมันทิ้งฉากหลังเนี่ยไปเยอะมากขึ้นครับ รวมถึงถ้าสำหรับคนที่แบบเอ๊ะนึกไม่ออกว่าถ้าเราจะซื้อเลนส์ตัวนี้เนี่ยตัว 20-40 แล้วจังหวะที่จะถ่ายคนเนี่ยสักระยะที่ประมาณครึ่งตัวเนี่ยภาพมันออกเป็นไงเดี๋ยวทำให้ดูครับ โอเคก็อย่างที่ทำให้เห็นกันไปนะครับว่าเวลาที่ใช้ตัวเลนส์ Tamron 20-40 มิลลิเมตรที่ f 2.8 ตลอดช่วง ถ่ายรูปคนนะที่ระยะ 40 มิลลิเมตรเนี่ยภาพมันออกมาเนี่ยอยู่ประมาณไหนนะครับ ซึ่งภาพที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็คือขอปรบมือให้คุณแฟนครับในการช่วยถ่ายนะครับ ก็มีการเตรียมกันถ่ายกึกกักกึกกักแบบนี้ครับเมื่อกี้ลืมบอกไปอย่างนะครับ ลองดูครับว่าตัวของเลนส์ 20-40 เนี่ยเผื่อใครกังวลในเรื่องของ distort ที่มันมีความโค้งของภาพเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ระยะ 20 นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนไปที่ระยะเดี๋ยวผมหมุนก่อน อันนี้คือ 24 ครับผมอยู่กับที่นะระยะของผมกับเลนส์เนี่ยอยู่กับที่ลองดูครับว่าตัวของหน้าเนี่ยมันมีแบบความป่องอะไรอย่างเงี้ยออกมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมหมุนไปใหม่ หมุนมาที่ระยะตอนนี้ที่ 28มิลลิเมตรครับลองดูครับว่าภาพที่ระยะ 28มิลลิเมตรเนี่ยเรื่อง distortion เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราจะหมุนไปที่ 35 ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระยะ 35 ครับลองดูครับว่ามันยังมี distortion หรือแบบมันป่องกลางเหมือนกับแบบเลนส์35 อะไรทั่วๆไปไหมอันนี้มาที่ระยะ 40 ครับ ลองดูครับว่าเวลาที่เราหมุนมาที่ระยะ 40 เนี่ยตัวของภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมหมุนกลับไปที่ระยะ 20 ให้ดูก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ระยะ 20 แล้วครับ ลองดูครับว่าเรื่อง distortion เรื่องป่องกลางอะไรพวกนี้เราโอเคกับมันหรือเปล่านะครับ
มาถึงตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าใครที่กำลังจะเลือกตัวของเลนส์ Tamron 17-28 f2.8 ถ้าดูมาถึงตรงนี้นะครับผมว่าอาจจะมีลังเลอยู่บ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวของเลนส์ Tamron 20-40 f2.8 ตัวเนี้ยมันดูอเนกประสงค์กว่าครับ โอเคว่าช่วงต้นของตัวเลนส์ 20-40 เนี่ยมันไม่กว้างเท่า 17มิลลิเมตรอ่ะใช่ครับ แต่คือระยะปลายที่ 40มิลลิเมตรเนี่ยครับอันเนี้ยมันสามารถใช้งานได้หลากหลายกว่าที่ระยะ 28มิลลิเมตรครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับบังเอิญว่าผมมีตัวเลนส์2รุ่นนี้อยู่พอดีในมือนะครับ ก็เลยทำภาพเปรียบเทียบให้ดูกันไปเลยดีกว่า ระหว่างตัวของเลนส์ 17-28 นะครับ เปรียบเทียบกับตัวของ 20-40มิลลิเมตรเนี่ยว่ามิติภาพตอนที่ใช้งานออกมาเนี่ยตอนที่เริ่มต้นที่ระยะ 17 เทียบกับที่ระยะ 20 เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ระยะปลายที่ 28 กับที่ระยะ 40มิลลิเมตรเนี่ยเป็นยังไงลองดูกันครับ
โอเค เรามาสรุปกับตัวของเลนส์ Tamron นิดนึง เฮ้ย อันนี้แจ๋ว อยากลองนั่งแล้วไปตามหาหลายที่แล้ว ยังไม่เคยลองนั่งไอ้เก้าอี้ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกเป็นเก้าอี้สนามหรือเก้าอี้อะไรเก้าอี้ชายหาดอะไรก็ตามเพราะว่าร้านนี้เนี่ยคอนเซปต์มันจะเป็น เรื่องของตัวที่เป็นเหมือนแบบเขาแต่งร้านแบบชายหาดนะครับ เนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับ เรามาสรุปกับตัวของเลนส์ Tamron ก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ กับตัวเลนส์ Tamron ตัวนี้หลังจากที่ผมว่าคุณผู้ดูอ่ะก็เห็นมาทั้งวันแล้วล่ะว่าตัวประสิทธิภาพเลนส์ Tamron 20-40 มิลลิเมตรที่ f 2.8 ตลอดช่วงเนี่ยมันสามารถทำได้ยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้งานมาหลายวันแล้วก่อนที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยผมนิยามมีส่วนตัวเนี่ยผมนิยามว่ามันเป็นเลนส์สำหรับที่ใช้ถ่ายในเมืองได้ครอบจักรวาลมาก โอเคว่ามันไม่ได้กว้างเหมือนกับตัวของที่เป็น 16-35 f 2.8 ตรงนั้น พอมันเริ่มระยะที่ 20 เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันอึดอัด แต่คือจากที่ผมได้ใช้งานเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเลยครับกับตัวเลนส์ 20 ในการใช้งานถ่าย vlog ถ่ายรูปอะไรในเมืองถ่ายอยู่บนโต๊ะอาหารถ่ายตัวแบบจานอาหารอะไรที่ผมเข้าร้านอาหารเนี่ยสามารถใช้ถ่ายงานได้ เหมาะมากครับ ทั้งคนที่ใช้ถ่าย vlog ในเมืองไปกัน 2 คนก็อย่างที่ทำให้ดูเนี่ยว่าอยู่กับแฟนผมก็สามารถที่จะใช้ตัวกล้องอันนี้แล้วก็อยู่ในเฟรมเนี่ย2คนได้ไม่มีปัญหาครับ ใช้ถ่ายบนโต๊ะอาหารก็ดีระยะไม่ได้รู้สึกว่ากว้างไป แล้วก็ระยะปลายที่ 40 เนี่ยก็อย่างที่ทำให้ดูกันนะครับ ว่าตัวที่ระยะปลาย 40มิลลิเมตรเนี่ยเฮ้ยมันก็สามารถถ่ายคนได้ประมาณครึ่งตัว ผมรู้สึกว่าถ้าถ่ายเต็มตัวเนี่ยผมอาจจะจัดเฟรมไม่สวยด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ยืนยังไงไม่เคยเป็นนายแบบ แต่ก็ยืนอยู่ประมาณนั้นเก้กังนิดนึง แต่คือพอระยะครึ่งตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเฟรมเนี่ยที่ 40มิลลิเมตรเนี่ยโอเคมันคือใช่เลยครับ ตรงนี้เนี่ยก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่สนใจเลนส์ตัวนี้ถ้าถามผม ถ้าเทียบกับตัวของที่เป็น 17-28มิลลิเมตรเนี่ย ผมว่าถ้าออกมาพร้อมๆกันเนี่ยสมมุตินะถ้าณตอนนั้นวันที่ผมซื้อตัวของ 17 28 เนี่ยถ้าออกมาพร้อมๆกันเนี่ยผมมีลังเลว่ะไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีไอ้ใจเราอะเราก็อยากได้กว้างแต่คืออันเนี้ยมันคือที่พอมันที่ระยะปลายที่ 40 แล้วเราได้ลองประสิทธิภาพแล้วอะว่ามันทำได้แบบนู้นแบบนี้มันสามารถถ่ายได้โอเคเลยทั้งแบบอยู่บนโต๊ะอาหาร เพราะว่าตอนซื้ออะผมมองอยู่แล้วว่าตัวของ 17 28 อะเราจะเอามาใช้ถ่าย vlog เป็นหลัก เราจะไม่ได้แบบเอามาใช้ถ่ายบนแบบโต๊ะอาหารสักเท่าไหร่ แต่คือพอมาเป็นตัวของ 20 40 ตัวเนี้ยโหมันใช่เลย มันเป็นเลนส์ตัวเดียวที่โอเคมากในการใช้ถ่ายทั้ง แก้วโต๊ะอยู่บนโต๊ะอาหารจานชาม แล้วก็ตัวเราได้บางส่วนเนี่ยตอนนี้ผมอยู่กับตัวเลนส์ตัวนี้ที่ระยะ 20มิลลิเมตรครับเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูว่าถ้าเราปรับมาที่ 40 เนี่ยเวลาที่ใช้ถ่ายเนี่ยมันจะประมาณผมถอยตัวผมออกไปนิดนึงถ้าออกมาเนี่ยที่ระยะ 40 เวลาที่เราใช้อะไรอยู่ประมาณนี้เฟรมมันก็จะสวยๆ อยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมว่ามันโอเคมากครับ ใครสนใจตัวของเลนส์ Tamron ตัวนี้นะครับ 20 ถึง 40มิลลิเมตรที่ f 2.8 ตลอดช่วง ตอนนี้มีจำหน่ายแล้ว ผมก็ลองไปดูกันได้ตามร้านกล้องนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
Their hand while we're out skating round the tree in Central Park. Kiss them under the mistletoe.